ค่ะชื่อ Kanyarat Kongporod นะคะ หรือจะเรียกว่าน้องนัตตี้ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยบรรยายองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ก็เป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองกับชาวนครปฐมมาช้านานนะคะ เห็นเจดีย์อย่างนี้นะคะ เป็นรุ่นที่3นะคะ เป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำค่ะหลายคนอาจจะงงว่า3แล้ว2กับ1หายไปไหนรุ่น2กับรุ่น1นะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะจะเป็นการสร้างทับไว้นะคะ รุ่นที่1รุ่นที่2รุ่นที่3แบบนี้นะคะ รุ่นที่1นะคะเป็นทรงเจดีย์ทรงสันติค่ะทรงสันติเนี่ยจะเป็นเหมือนบาตรคว่ำถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงมะนาวนะคะ เราผ่าซีกแล้วคว่ำไว้ลักษณะแบบนั้นเลยนะคะค่ะ ก็ในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชนะคะกษัตริย์แห่งอินเดียนะคะ ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็เลยได้ส่งสมณทูตนะคะนั่นก็คือพระโสณเถระและพระอุตตรเถระนะคะ เดินทางมายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ แล้วก็มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็เลยได้สร้างเจดีย์รุ่นแรกไว้ค่ะ เวลาผ่านไปเนิ่นนานค่ะเจดีย์ก็ทรุดโทรมตามกาลเวลานะคะ ก็ได้มีชาวบ้านผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยสร้างเป็นรุ่นที่2รุ่นที่2เป็นยังไงรุ่นที่2เป็นปางค่ะ เป็นปางสีขาวนะคะ จนมาถึงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะรัชกาลที่4รัชกาลที่4เก้าเนี่ยรัชกาลที่4ของเรานะคะ พระองค์นะคะก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะก็อิฐถือปูนขึ้น ยังไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างค่ะ พระองค์เนี่ยเสด็จสวรรคตก่อนพอต่อมานะคะในสมัยของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์นะคะก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จเป็นรูปแบบแบบนี้สมบูรณ์แบบนี้ เห็นอย่างนี้ไม่ได้แป๊บเดียวนะคะ3-4 วันเสร็จนะคะ ใช้เวลาถึง 17 ปีนะคะค่ะ 17 ปีนี่นะคะ ก็ถ้ามีลูกมีหลานนี่จะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะค่ะ แล้วก็พระร่วงนะคะมาพูดถึงพระร่วงมาดีกว่าพระร่วงเนี่ยอยู่ทางวิหารด้านเหนือทางนู้นเนี่ยวิหารด้านเหนือเนี่ยก็มีพระร่วงหลายคนอาจจะยังไม่รู้ที่มาของพระร่วงนะคะค่ะพระร่วงนะคะล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์เนี่ยก็ได้ เสด็จไปประพาสที่หัวเมืองเหนือที่เมืองศรีสัชนาลัยปัจจุบันก็คือสุโขทัยนะคะ ไปเจอพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามนะคะ สวยงามมากแต่ตอนนั้นพระร่วงเนี่ยอย่างเขาเรียกว่าชำรุดนะคะ มีแค่พระเศียรพระหัตถ์ก็คือมือแล้วก็พระบาทนั่นเองนะคะค่ะพระองค์นะคะก็ต้องพระทัยของที่ต้องพระทัยเราชอบนะคะ ก็เลยได้อัญเชิญนะคะมาที่วัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะค่ะพอเชิญมานะคะ ก็ได้ทำพิธีเททองหล่อค่ะ หล่อรอบแรกยังไม่เป็นที่ถูกใจงั้นหล่อรอบที่สองหล่อรอบที่สองเนี่ยช่างนะคะ ก็ได้ทำให้พระร่วงนะคะมีพุงลองไปสังเกตพระร่วงมีพุงนะคะ เพราะว่ารัชกาลที่6เนี่ยต้องการที่จะสื่อให้เห็นว่าในสมัยของพระองค์นะคะดินแดนของพระองค์ในสมัยนี้มีความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลามีนามีข้าวแม้แต่พระยังมีพุงเลยนะคะค่ะก็อุดมสมบูรณ์นะคะ และพระร่วงโรจนารีอัญเชิญพอแล้วก็นำมาประดิษฐานนะคะที่องค์พระปฐมเจดีย์อัญเชิญมาทางรถไฟค่ะ สมัยก่อนไม่มีเครื่องบินนะคะ ก็เลยอัญเชิญมาทางรถไนะคะค่ะแล้วก็มาประดิษฐานวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ ก็เป็นวันเกิดพระร่วงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพระร่วงนะคะเห็นยืนนี้นะคะยืนมา 99 ปีแล้วนะคะที่นี่นะคะ ปีหน้าก็ 600พอดีนะคะ และพระร่วงโรจนาฤทธิ์นะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐมนะคะ ถ้าจะขอพรก็ขอพรได้ค่ะ แต่ถ้าบนบานศาลกล่าวแนะนำนะคะ ให้บนบานอ่ะแก้บนด้วยไข่ต้ม ไข่ต้มเนี่ยเขาจะชุบไข่สีชมพูนะคะ จะมีคนมาบนเยอะลองสังเกตดูได้บางคนก็เอาธูปเทียนดอกไม้เอาส้มก็มาบนนะคะ แต่มีไฮไลท์อยู่อย่างค่ะ นั่นก็คือปลาร้าค่ะ ปลาร้าสับนะคะพระร่วงเนี่ยทรงชอบนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะ เพราะว่าอาจจะคิดว่าไข่ต้มไม่เห็นมีคนมาบนเยอะนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วก็ พระร่วงนะคะอ่ะร.6เนี่ยรัชกาลที่ 6 ของเราก็ได้ประทานชื่อให้พระร่วงนะคะ ชื่อเต็มชื่อว่าพระร่วงโรจนฤทธิ์ศรีอินทราทิตธรรมโมภาสมหาวชิราวุธ ราชปูชนียบพิตรแค่ชื่อก็ยาวแล้วนะคะค่ะ และด้านข้างพระร่วงนะคะ ก็เป็นพระพุทธเจ้าปางประสูติค่ะทำมืออย่างนี้ทำหัตถ์แบบนี้นะคะ ก็ชาวนครปฐมเนี่ยบางคนแต่งงานกันไปแล้วไม่มีลูกไม่มีหลานนะคะ ก็จะแนะนำให้มาขอพรที่นี่นะคะ อยากได้ผู้ชายขอผู้ชาย อยากได้ผู้หญิงขอผู้หญิง อยากได้ทั้งคู่ก็ขอทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ ค่ะรับรองได้นะได้ลูกแน่นอนนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะ พอเดินไปนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปปางป่าเลไลพระพุทธรูปปางป่าเลไลจะเป็นประจำวันพุธกลางคืนค่ะ ใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คือตั้งแต่ช่วงตะวันตกดินไปแล้วนะคะ ตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยไปจนถึงรุ่งเช้าพฤหัสเนี่ยไปสักการะขอพรได้นะคะพอเดินนะคะ ให้เดินตามทักษิณาวัตรคือสมมติว่าเราอยู่หน้าพระร่วงใช่ไหมคะให้เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายเนี่ยคือทักษิณาวัตรคือว่าให้วัตถุสิ่งของเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของเราหลังจากนั้นนะคะ เดินไปค่ะ เจอวิหารตะวันออกค่ะ วิหารตะวันออกจะเป็นพระพุทธรูปปางตรัสรู้หรือปางนิรันตรายนะคะ ก็ก่อนกลับแนะนำให้ไปขอพรนะคะ ขอให้เราเดินทางปลอดภัยพ้นจากพยันอันตรายนะคะ บางทีทำอะไรติดขัดก็ขอพรให้ราบรื่นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเดินมาค่ะ เจอทิศใต้ ทิศใต้เป็นทิศที่ตรงข้ามกับพระร่วงโรจนาฤทธิ์นั่นก็คือทิศนี้นั่นเองนะคะ ทิศใต้เนี่ยจะประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ สีขาวชื่อว่าพระศิลาขาวนะคะทำท่าแบบนี้ค่ะบางคนบอกว่าปางโอเค ไม่ใช่ปางโอเคค่ะแหมเป็นปางปฐมเทศนานะคะ คือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็คือพระอังคตและพระปัจฉินีนะคะ จะจรดกันเป็นรูปวงกลมนะคะทำท่าปางปฐมเทศนานะคะ ชื่อเต็มค่ะยาวไม่แพ้พระร่วงเลยค่ะ ชื่อว่าพระพุทธนรเชษฐ์เสวตอัศนมัยมุนีศรีทวาราวดีปูชนียบพิตรนะคะค่ะ ชื่อก็ยาวไม่แพ้กันเลยนะคะค่ะ แล้ว พระศิลาขาวนะคะ ก็เป็นที่สักการะบูชาของชาวนครปฐมเช่นกันนะคะค่ะ ก็ถ้าสักการะก็ขอพรได้เหมือนกันนะคะศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กันเลยค่ะ เดินมาอีกนิดนึงเจอวิหารตะวันตกค่ะ วิหารตะวันตกประดิษฐานพระนอนค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสายญาตินะคะ ยาวความยาวนะคะ 17 เมตรนะคะ ถือว่าใหญ่มากเลยนะคะเต็มวิหารเลยค่ะ ก็สวยงามมากนะคะ ก็เข้าไปสักการะกันได้นะคะ และองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ มีงานประจำปีทุกปีค่ะ เป็นวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 นะคะ เป็นระยะเวลา 9 วัน 9 คืนนะคะ มาช้อปปิ้งได้นะคะ แล้วก็มาสักการะนะคะ ด้านล่างก็จะมีของขายด้านบนก็จะมีคนมาไหว้สักการะพระร่วงนะคะ
วันที่ไหนนะคะ
วันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12
อันนี้ถึงยัง
สิ้นเดือน
ผ่านมาแล้วครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นช่วงวันลอยกระทงเป็นก่อนวันลอยกระทง
งานประจำปี
ใช่ค่ะเป็นงานประจำปีของที่นี่นะคะ ก็มาสักการะกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ถือว่าความรู้ที่เนตตี้ได้ให้ไปนะคะ อย่างน้อยก็เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ